สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาท วันนี้พามาฟังรถวีโก้แคป วัยรุ่นเยอรมัน Ground Zero ทั้งคันครับ เรามาฟังความไพเราะ ชัดเจน เครื่องเสียงระดับมืออาชีพ
อยู่กับเราไทยรถแห่ร่วมด้วยบุษบานะครับผม เสียงวินวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธาแฟนเก่าไม่ได้มา ตั้งตาชมกระต่ายกระต่ายน้อยตัวนี้ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้จันทร์ นางรำลำสวยๆนะฮะ แฟนหญิงจีนไทย เมื่อตาย
พามาชม ระบบไฟ หัวใจของระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อันนี้ใช้แบตเตอรี่ พูม่ารุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทย สองลูกเลยนะครับลูกที่หนึ่งตำแหน่งเดิมลูกที่สองทำแท่น แบบมืออาชีพเลยนะครับทำแท่นด้านล่างและด้านบน พร้อมฟิวส์กันไฟช็อต5ตัวเลยครับ เดินสายแยกอิสระคุมอุปกรณ์ภายในรถ ตัวใครตัวมันเลยครับ คันนี้เป็นระบบคาราโอเกะนะครับ มี pre ไมค์คาราโอเกะ ส่งผ่านสัญญาณไปที่ DSP Alpine 12 Channel เราคือผู้เชี่ยวชาญการออกแบบระบบจูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ ใช้ DSP คุมความถี่เสียง ลำโพงที่ประตู 8 นิ้ว Ground Zero นะครับ ทำแผงประตูเปิดหน้าลำโพงโค้งมน แน่นหนาแข็งแรงบึกบึน มีไฟวงแหวน 2 ชั้น ด้านบนหล่อหูช้างใหญ่ครับ มุมองศา กระจายเสียง กว้างและไกล ฟังได้ทั้งในรถและนอกรถ มันเป็นสูตรนะครับ เรื่องมุมองศานี่มันคือสูตรเด็ดเคล็ดลับ ไม่ใช่แค่หลอกกันอย่างเดียว คันนี้เป็น 2 ระบบนะครับ ในรถ แยกซับวูเฟอร์ 10 นิ้ว 1 ดอกของ Ground Zero เพื่อฟังในรถ Power amp ทุกตัวนี่ Ground Zero หมดเลยนะครับ ซับวูเฟอร์ Ground Zero 12 นิ้ว 3 ดอก
แสนอ่อนใจ
เจ้าของรถไม่ได้เน้น
เหมือนกระต่าย
เปิดเบสให้ดัง
อ่
อะไรมากมายนะครับ แต่ต้องการความนุ่มลึก
จัน
คมชัดของโน้ตเบส ฟังแบบ มี Impact Dynamic มีพลัง ฟังแนวคอนเสิร์ต
ขอบคุณครับ
อยากได้เสียงดี งานติดตั้ง ที่ทันสมัย นะครับเชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทนะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญ Ground Zero นะครับเราคือผู้เชี่ยวชาญ การจูนเสียง เรามาฟังชัดๆกันอีกสักรอบนะครับ
หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องนางจึงผ่านเปลี่ยนไปไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเข้าไส้บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ จึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เขามาขอ น้องนางก็หนีพี่ไปให้เขาเชือดคออยากควงผู้ชายหล่อๆพี่มันมาสอเธอก็เลยหนี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปีพระแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจนะสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา
อยากได้แบบนี้นะครับ เสียงดี คมชัดมีพลัง งานติดตั้งสวยงามทันสมัย เชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ